ณขณะนี้นะครับก็มีที่ถกเถียงกันมากมายเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นของ อดีตนายกรัฐมนตรีคุณทักษิณชินวัตรนะเดินทางกลับมาในประเทศไทยแล้วก็ไปอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ ประเด็นก็คือณขณะนี้เนี่ยเกินหนึ่งร้อยยี่สิบวันละคนก็โอ้โหพูดกันไปต่างๆนานาว่าเกินแล้วออกมาเดี๋ยวนี้นะ ทำไมมาแล้วไม่ไปติดคงติดคุกเลยนู่นนี่นั่นอ่ะโอเคไม่เป็นไรก็เป็นหน้าที่ของกรมราชทัณฑ์เขาต้องชี้แจงไปนะขณะนี้กรมราชทัณฑ์ก็ชี้แจงกลับมาแล้วว่าโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยทำความเห็นกลับมาแล้วส่งกรมราชทัณฑ์ว่าคุณทักษิณจำเป็นที่จะต้องอยู่กับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญดูแลอย่างใกล้ชิดเพราะ อาการที่คุณทักษิณเป็นเนี่ยมันเสี่ยงต่อชีวิต ฟังคำนี้นะมันเสี่ยงต่อชีวิตและต้องใช้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคที่คุณทักษิณเป็นดูแลเป็นอย่างดีประเด็นมันก็คืออันนี้มันไปตอบโจทย์ กับคนที่ตั้งคำถามว่าทำไมไม่ย้ายไปอยู่โรงพยาบาลของกรมราชทัณฑ์ เครื่องมือไม่ดีเท่าเครื่องมือไม่มีศักยภาพเท่ากับโรงพยาบาลตำรวจเรื่องแรกเรื่องที่สองคือแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในการดูแลโรคที่คุณทักษิณเป็นเนี่ยทางโรงพยาบาลของกรมราชทัณฑ์เนี่ยอาจจะขาดตรงนี้ไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องมือที่มีศักยภาพเอ่ยหรืออะไรเอ่ยมาอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ทำ เสนอเรื่องดังกล่าวเนี่ยกลับมาที่กรมราชทัณฑ์กรมราชทัณฑ์เห็นชอบแล้วว่าอ้าวเนื่องจากเราจะต้องปกป้องชีวิตของ ผู้ต้องขังเป็นหลักนะ ก็คือปกป้องชีวิตคุณทักษิณเป็นหลักนะ ก็เลยให้อยู่ต่อแล้วเขาก็จะต้อง ถ้ามันเกินละระเบียบก็จะต้องเสนอไปที่ รัฐมนตรีให้ดูเรื่องนี้แต่ keyword อย่างที่บอกนะครับว่าอาการป่วยของคุณทักษิณมันไม่ใช่อาการป่วยแบบทั่วไป เพราะมันมีความเสี่ยงต่อชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เห็นควรอยู่ต่ออ่ะเราก็ต้องมาติดตามว่าจะอย่างไรแต่กรรมาธิการตำรวจเนี่ยเขาจะไปเมื่อไหร่จำไม่ได้ละสิบสองมั้งอ่าที่เขาขออนุญาตไปในส่วนของกฎหมายที่กำลังจะออกเงื่อนไขในการคุมขังนอกเรือนจำเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยจะมีการพิจารณาในวันที่สิบเอ็ดอ่าประมาณนี้ซึ่งของคุณทักษิณเนี่ยอยู่ในเงื่อนไขด้วย แล้วก็จะมีผู้ต้องขังที่เข้าตามเงื่อนไขเนี่ยอีกหมื่นกว่าคนอืมยังไงติดตาม